เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หมู่บ้านห้วยปลาหลดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถูกประกาศพื้นที่ผนวกรวมเข้ากับอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช ระยะนั้นพื้นที่เสื่อมโทรมเพราะการทำไร่ฝิ่น การเลิกทำไร่ฝิ่นก็เหมือนจุดไฟเผาบ้านตัวเอง แต่ชาวบ้านจำเป็นต้องเลิกเพื่อจะได้อยู่ในพื้นที่นั้นอย่างมีความสุขต่อไป ได้พยายามปรับปรุงเรื่องราวต่างๆหลายอย่าง สามสิบ ปีผ่านไป หมู่บ้านห้วยปลาหลด กลายเป็นหมู่บ้านน่าอยู่และเป็นมิตรกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม น่าอยู่อย่างไร ทำได้เพราะอะไร เด็กๆและชาวบ้านจะเล่าให้ฟังในทุ่งแสงตะวันอีกสักครู่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะปลูกในหุบเขาค่ะ ผสมผสานค่ะ แล้วก็ปะปนกันไปค่ะ
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บ้านห้วยปลาหลด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นหมู่บ้านชาวมูเซอดำ ชาวบ้านที่นี่เรียกตัวเองว่า ลาหูแซแล ซึ่งมีความหมายว่า คน ชาวบ้านห้วยปลาหลด ย้ายถิ่นฐานมาจากดอยช้างจังหวัดเชียงราย มาปักหลักใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายบนดอยมูเซอแห่งนี้นานกว่า หกสิบ ปีแล้ว ถึงจะอยู่ห่างไกล ไม่มีไฟฟ้า น้ำประปาหนทางก็ไม่สะดวกสบาย แต่ชีวิตคนบ้านห้วยปลาหลดก็พรั่งพร้อมสมบูรณ์ เพราะมีป่า
哦，去吃那不了吧？
ซึ่งเป็นที่มาของทุกสิ่งในชีวิต
啊，来到呢，我我为干啦来这对嘞，我来该接吧，不是嘛还滚住嘞。
กำไลมาแปลงผักทุกเช้าค่ะ รวมทั้งนาคือและพี่ๆน้องๆด้วย อยากกินอะไรก็เลือกได้ตามใจชอบ ถ้าเป็นกะหล่ำปลี ต้องดูที่หัวแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้ แปลงผักบ้านกำไล รวมทั้งของเพื่อนบ้าน ปลูกผักหลายอย่าง จึงมีผักหลากหลายชนิด หมุนเวียนกินและขายตลอดทั้งปี เด็กๆห้วยปลาหลด แบกกระทอ เข้าป่า ก็คงเหมือนเวลาที่คนเมืองไปจ่ายตลาดนั่นเอง
ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันของพวกหนูเลยค่ะ ก็มาตากกะหล่ำตากไปแล้วก็มียังยังปลูกใหม่ก็มีแล้วก็ยังห่อตัวก็ยังมีค่ะ
มีรูปมะระแครอท กะหล่ำ บรอกโคลี ฮ่องเต้ ปวยเล้ง ผักชี มะเขือ มะเขือเทศ พริก ขิง ข้าวโพด
ถ้าปลูกอย่างเดียวก็ได้กินอย่างเดียวมันก็เบื่อค่ะ ปลูกหลายอย่างก็ได้กินหลายอย่างก็อร่อย ชอบหลายอย่างค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกในหุบเขาค่ะ ผสมผสานค่ะ แล้วก็ปะปนกันไปค่ะ ปลูกหลายอย่างค่ะ
มีสวนมะระค่ะ ต้องเก็บมะระขายค่ะ ชอบมากค่ะ <laughs> ยอมมาก
มะระหวานบางคนเรียกฟักแม้ว แต่ที่นี่ปลูกโดยเด็กๆลาหู จะเรียกฟักลาหูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ลูกมะระหวาน หวานสมชื่อ เก็บกินเก็บขายได้ทุกวัน สร้างรายได้ให้ชาวบ้านห้วยปลาหลดได้ทั้งปี
รายได้ดีค่ะ เพราะเป็นที่มูเซอร์เขาชอบปลูกกันมาก แล้วก็ ปลูกง่ายแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ก็มันก็งามค่ะ แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดก็รายได้ดีค่ะ ขายได้ทั้งปีเลยค่ะ เพราะมันออกได้ทั้งปีเลยค่ะ เก็บได้ทุกฤดูค่ะ
หน้านี้อร่อยกว่าค่ะ ฤดูหนาว แล้วก็ลูกมะระก็จะสวยกว่าหน้า อื่นเลยค่ะ มันหวานค่ะ
ไม่กรอบค่ะ
ไม่กรอบค่ะ
มันไม่ใช่ผลไม้แต่มันเป็นผักที่แบบว่าถ้าเอาไปต้มจืดก็อร่อย เอาไปผัดใส่ไข่ก็อร่อยค่ะ
อยากกินทั้งสองอย่างค่ะ เพราะว่าอร่อยทั้งสองอย่างค่ะ
มะระหวานเคยเป็นแค่ผักพื้นบ้านของคนห้วยปลาหลด เดี๋ยวนี้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจไปแล้ว เพราะใครๆก็ชอบกิน จากที่ปล่อยให้เลื้อยตามธรรมชาติกินลูกกินใบ เดี๋ยวนี้ขยับขยายมาปลูกลงดินด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการเด็ดยอดงามๆไปขายได้ทุกวัน กำละยี่สิบบาท ยิ่งเด็ดยิ่งงามค่ะ
ผักนี้มันจะชอบอากาศชื้น แล้วก็หน้าฝนถ้ามันได้น้ำมากก็มันก็จะได้ จะออกเยอะมากค่ะ แต่ถ้าหน้าแล้งก็ออกเยอะแต่ไม่มากถึงฤดูฝนค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนมันไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ค่ะ การที่เราปลูกในหุบเขาก็ทำให้ดินดีค่ะ เพราะสารอาหารที่จากภูเขาก็จะทะลักลงมาที่ราบค่ะ
ในอดีต หุบเขาผักที่เห็นเคยเป็นไร่ฝิ่นที่งดงามและให้ผลผลิตมากมายมหาศาล เนื่องจากได้ตะกอนดินและสารอินทรีย์ที่มีคุณค่าจากยอดดอยมาบำรุง ผลผลิตจากป่ามีตลาดมูเซอร์เป็นแหล่งรองรับ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ไม่เพียงแต่ผักเหล่านี้เท่านั้น ป่าบ้านห้วยปลาหลดทุกตารางนิ้ว ยังมีผลผลิตอีกหลากหลายเป็นป่าเศรษฐกิจที่เด็กๆและชาวบ้านทุกคนภูมิใจ ตอนนี้กลับบ้านไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ ตอนสายๆ กำไลกับพี่ๆน้องๆ จะตามผู้ใหญ่เข้าป่าต้นน้ำ อีกสักครู่ไปดูป่าต้นน้ำบ้านห้วยปลาหลดค่ะ
มันไหลออกมาจากตามซอกหินตามรากไม้ มันจะซึมออกมาอย่างนี้ ป่าเยอะๆเนี่ยเขาจะสร้างน้ำให้เราอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ไปสร้างฝายแม้วชะลอน้ำเราเอาน้ำมาใช้หมู่บ้านของเรา
สดชื่นค่ะ พานักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวได้เลยค่ะ
ไฮลักซ์ฟีโก้ ยอดประหยัดน้ำมัน แชมป์ยอดขายและคุณภาพอันดับหนึ่ง สี่ ปีซ้อน น้ำดื่มตราสิงห์
นี้จะพาไปดู ป่าเศรษฐกิจของหมู่บ้านเราเนาะมีทั้งกาแฟมีลูกเนียงมีหน่อไม้ที่เกิดจากการดูแลของพวกเรา เสร็จแล้วก็พาไปดูศาลเจ้าที่คุ้มครองดูแล สวีคือเกิดแปลว่าศาลเจ้าเป็นสถานที่ คุ้มครองดูแลสมาชิกคนในหมู่บ้าน ของห้วยปลดเราแล้วก็มาดูป่าเศรษฐกิจที่อาจจะไม่มีเหมือนที่อื่นนะครับ
จักรพงษ์มงคลคีรีหรือพี่จะพือ
วิวิไทยเลย กล้วยไม้ป่าจะเคยไปแปล
เป็นลูกพี่ลูกน้องของกำไล
กล้วยไม้ป่าก็มี นะครับหน่อไม้ก็มี
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการป่าชุมชนที่ร่วมดูแลพัฒนา
อืม แต่ที่การหมักตรงนี้เนี่ยคือเพื่อที่จะล้างตรงเนี้ยให้ชะมดล้างเนี่ยเนี่ย
จนป่าบ้านห้วยปลาหลด กลายเป็นป่าเศรษฐกิจได้ในวันนี้
ของเรานี่เป็นกาแฟออร์แกนิกปลูกอยู่ในป่าไม่มีสารเคมีเราไม่ได้ใช้เคมีอะไร ปลูกอาศัยใต้ร่มไม้เงาไม้ ให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยช่วยรักษาความชื้นให้เรา เนี่ยล้างแล้วมาตากแดด
ป่าธรรมชาติถูกเสริมเข้าไปด้วยพืชที่สร้างรายได้หลายอย่าง
ไม้ใช้สอยมันจะเข้าอุปบา
จะปลูกอะไรตรงไหน
จะแล้วก็จะพาไปดูน้ำตก
อยู่ที่ความเหมาะสม และตามความชอบของคนปลูก
ที่สวยที่สุดในดอยมูสา ล่ะ
อย่างเช่น
เขาเดี๋ยวจะ
กาแฟ
เขาเดี๋ยวแล้วเขาเตียอะไรบ้างอะไร
ส่วนดอกเหลืองๆที่กำลังบานเต็มป่าก็คือ
แล้วก็จะพาไปดูน้ำตก ที่สวยที่สุดในดอยมูเซอร์
ต้นลูกเนียง คนห้วยปลาหลด
เออเอา
ขายลูกเนียงให้ตลาดภาคใต้ปีละหลายร้อยตัน
ไป เออเห็นไหม ฮะ
นี่ยังไม่รวมพืชผักผลไม้
เออเนี่ยเนี่ยมันจะซึมออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
สมุนไพร
ต้นเนียงที่กำลังออกดอกเยอะๆเลย
น้ำผึ้ง เห็ด หน่อไม้
นะกำลังดอกสะพรั่งเลย
และของป่าอีกนับไม่ถ้วน
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู
อะไรทำให้มีตรงนี้ได้
ป่าต้นน้ำที่พวกเรารักษาป่าแล้วเนี่ยน้ำไหลออกมาจากรากไม้ได้ยังไง
พี่ผู้ใหญ่ จะพาไปดูจุดกำเนิดความอุดมสมบูรณ์ในป่าต้นน้ำชั้นหนึ่งค่ะ
เนาะไปหรือเปล่าไปเปล่าไป ส่งไปขายในเมืองขายได้กิโลสามสิบเจ็ดบาท นะคนบ้านเราเนี่ยปลูกพลูขายให้เขาก็ได้ได้ใช่ ก็คือเราต้องรักษาต้นไม้ เพื่อที่จะปลูกพลู
บ้านห้วยปลาหลด
นะครับ
แบ่งพื้นที่การใช้ประโยชน์เพื่ออยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน
ต้นพญาต้นพระเจ้าห้าพระองค์
มีการกำหนดเขตที่อยู่อาศัย เขตป่าอนุรักษ์
นะครับ เออเขาปีนไปเอา
ป่าสาธารณะ
ใบพลูใช่ไหม
และพื้นที่ทำกิน ปลูกป่าเพิ่มทุกปีอย่างต่อเนื่องมานานกว่า
เออไม่มีกิ่งไม้ให้จับแล้วก็เกาะ
ยี่สิบปีแล้ว
ไปเอาน้ำผึ้งด้วยเพราะว่าผึ้งเข้ามาเกาะ
จัดเวรยามลาดตระเวนตรวจตราป่า ทำแนวกันไฟ ฝายชะลอน้ำอย่างต่อเนื่อง
อีกหน่อยเดียวจะถึงต้นน้ำแล้ว ถึงแล้วเห็นไหมมันไหลออกมาจากตามซอกหินตามรากไม้ ต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันก็จะปล่อยน้ำมาให้เราที่ในหุบเขาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปสร้างฝายแมวนะชะลอน้ำแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำไปใช้ในหมู่บ้านของเรา ที่เราเห็นป่าเยอะๆเนี่ยเขาจะสร้างน้ำให้เราอย่างนี้มันจะซึมออกมาอย่างนี้ออกมาเป็นลำธารลำใหญ่ๆเย็นไหมที่นี่เย็นไหม
เย็น
อ่า
น้ำเย็นเหมือนกับแช่ตู้เย็น
เออ เห็นไหม
พี่ผู้ใหญ่
นะ
บอกเด็กๆว่า
อ่า
ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งบรรจุน้ำได้เป็นหมื่นๆลิตรถ้าเรามีต้นไม้ใหญ่หลายๆต้นอยู่ในป่าต้นไม้เหล่านั้นจะอุ้มน้ำไว้ให้เราได้เท่าไหร่ กำไลเห็นแล้วว่าต้นไม้ต้นเดียวไม่สามารถสร้างต้นน้ำลำธารได้ ต้นไม้หลายต้นที่รวมกันเป็นป่าต่างหากจึงจะช่วยให้ชาวบ้านห้วยปลาหลดอยู่สบายไปชั่วลูกชั่วหลาน
ป่าเปรียบเสมือนบ้านค่ะ ที่เราต้องใช้แล้วก็ อาศัยแล้วก็ใช้บริโภคค่ะ เข้ามาหาของป่าพวกหน่อไม้แล้วก็ลูกตาลพวกนี้ค่ะ ก็หาปลาไปกินเองค่ะ
น้ำทีละหยดค่อยๆซึมออกมารวมกันเป็นลำห้วย หลายๆลำห้วยค่อยๆไหลลงหล่อเลี้ยงหมู่บ้านไร่ข้าวสวนผักของทุกครอบครัว
สิ่งที่เราเราได้จากป่า นะครับอาจจะ หลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของวิถีชีวิตนะครับทั้ง เศรษฐกิจจะมีรายได้ตลอดหมุนเวียนตามฤดูกาลคือมันเป็นผลจากที่พวกเราร่วมกันดูแลมาหลายๆอายุคนก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆเราเป็นชุมชนที่อยู่ป่าต้นน้ำเนี่ย เราต้องพยายามปลูกฝังเรื่อง สิ่งแวดล้อมกับเด็กให้มากๆเพราะว่า ถ้าน้ำเสียจากเราไปสู่ชุมชนอื่นเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย <laughs> เป็นการเห็นแก่ตัวครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมา ใช้น้ำที่สะอาดแล้วก็เหลือใช้เนี่ยเอาไปให้คนอื่นเนี่ยก็ต้องสะอาดด้วยนะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะมองว่าเราเนี่ย <laughs> ให้ของไม่ดีเขานะครับ
ป่าสบายดีเราก็สบายดี ป่ามีชีวิตเราก็มีชีวา ป่ามีลมหายใจเราก็สดใสชื่นอุรา ชีพจรของป่าคืออนาคตเรา เมื่อใบไม้ปลิดปลงลงโปรยปราย ทิ้งร่างลง ฝังกายตายเพื่อเกิดก่อน เพื่อชีวิต ชีวา ได้สืบต่ หล่อเลี้ยงชีวี ป่าสบายดี เราก็สบายดี เมื่อใบไม้ปลิดปลงลงโปรยปราย ทิ้งร่างลง ฝังกายตายเพื่อเกิดก่อ เพื่อชีวิต ชีวาได้สืบต่อ หล่อเลี้ยงชีวิต ป่าสบายดี เราก็สบายดี ป่าสบายดี คนก็สบายดี
มีป่าอย่างเดียวก็เหมือนมีสิ่งจำเป็นทุกอย่างในชีวิต สวรรค์กลางดอยที่บ้านห้วยปลาหลด เกิดขึ้นจากการดูแลป่า ตอบแทนที่ป่าให้ทุกสิ่ง และจะพึ่งพากันอย่างนี้ตลอดไป
เรารักษาป่าแล้วคนข้างล่างก็ได้ใช้ เราได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็เขาก็ได้ประโยชน์ก็ดีค่ะ ถ้าเราตัดมันก็ ปลูกทดแทนมันก็คนอีกนานค่ะ เราตายไปแล้วค่ะ <laughs> นานค่ะ เป็นร้อยร้อยปีค่ะ กว่าจะโตได้ประมาณนี้ก็คนร้อยปีเหมือนกัน
ป่าบ้านห้วยปลาหลดเต็มไปด้วยอนาคต ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ตาม
ก็ดีแล้วค่ะ แต่อยากให้มีมากกว่านี้ค่ะ เพราะจะอากาศจะได้สดชื่นแล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ แล้วก็จะได้มีน้ำใช้แล้วก็ทำการเกษตรได้ค่ะ
ให้เหมือนกว่านี้ได้หลายยี่สิบเท่าค่ะอยากจะปลูกต้นไม้อีกเยอะมากค่ะที่ว่างๆค่ะเพราะว่าทำอย่างนี้แล้วไม่ต้องติดแอร์เลยค่ะสดชื่นค่ะพานักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวได้เลยค่ะ
ไปต่อค่ะ
อีกไม่กี่วันก็เข้าช่วงฤดูแล้งแล้วนะคะ ทุกปีในฤดูแล้ง เด็กๆคุณพ่อคุณแม่คนในชุมชนห้วยปลาหลด ต้องออกไปช่วยกันทำแนวกันไฟป่าค่ะ ในฤดูฝนก็ช่วยกันปลูกป่าด้วย อันที่จริงแล้วที่หมู่บ้านห้วยปลาหลดไม่ค่อยมีไฟป่าเกิดขึ้นบ่อยนัก เพราะช่วยกันดูแลอย่างดี แต่เด็กๆบอกว่ากันเอาไว้ดีกว่ามาแก้ทีหลังค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรต่อรายการทุ่งแสงตะวันติดต่อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PAYAI ดอท คอม เราแลกเปลี่ยนความรู้กันที่นั่นนะคะ อยากจะแนะนำติชมอะไรก็เชิญได้เลย พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ